ជំរាបសួរ
ជំរាបសួរ
បាទឥឡូវនេះអឺខ្ញុំបាទកំពុងតែនៅមន្ទីរពេទ្យ
ពេទ្យទាហានមួយរយចិតសិបប្រាំនៅទីក្រុងហូជីមិញប្រទេសវៀតណាមអឺណាឃីមថ្ងៃនេះគឺចូលដល់យប់ទីបីដែលណាឃីមសម្រាកនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមអាការៈណាឃីមមានការប្រែប្រួលពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃបងប្អូនអរគ្នាដោយសារតែនិយាយទៅស្ថានភាពរបស់គាត់ហ្នឹងធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងតាំងពីយើងនៅស្រុកខ្មែរមកម្លេះដោយសារតែគាត់មានជំងឺរលាកស្រោមខួររលាកចិត្តជាម្ដាយពេលដែលឃើញកូនស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពមួយបែបហ្នឹងគឺថាគាត់ពិបាកចិត្តខ្លាំងមែនទែនទឹកមុខម្ដាយណាឃីមរយៈពេលពីរថ្ងៃដែលខ្ញុំបានជួបហ្នឹងគឺស្រងូតស្រងាត់
นี่แหละครับทุกคน ทุกคนยังจำหนุ่มเขมรที่เอาธงชาติไทย ไปเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดในบ้านของเขาได้ไหมครับ เช็ดเครื่องออกกำลังกายเช็ดธงเช็ดพื้นเช็ดฝุ่นนะครับ ตอนนี้ อาการเขาอ่ะ หนักนะครับถึงขั้นว่าตุ๋ยก็เป็นได้นะครับไม่ฟื้นแล้วครับนะ แล้วเพื่อนของเขานะครับออกมาตั้งคำออกมาตั้งคำถามนะครับว่า ทำไมแค่เพื่อนเนี่ย เอาธงชาติไทย ไปเช็ดพื้นไปเช็ดฝุ่นไปทำความสะอาด นะครับทำไมเพื่อนของเขาต้อง ป่วยทำไมเพื่อนของเขาต้องอาการสาหัสขนาดนี้ นะครับ เขายังบอกเลยว่า มันเป็นเพราะเวรกรรมอะไรถึงทำกับเพื่อนเขาได้ขนาดนี้ นะครับ พาไปรักษาที่เวียดนาม ก็ไม่ฟื้น ต้องตีรถกลับมารักษาที่กัมพูชา มารักษาที่กัมพูชาก็ยังไม่ฟื้นไปจุดธูป ไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังไม่ฟื้น นะครับ นะขอให้เพื่อนฟื้นกลับคืนมานะครับ พ่อแม่นะครับตอนนี้ร้องห่มร้องไห้ญาติพี่น้องนะครับ นะ พากันตั้งคำถามว่า เพื่อนของเขาเป็นเพราะอะไรทำไมถึงอาการหนักขนาดนี้ นะ อยากจะรู้ไหมบอกกีตาร์จะบอกอืม เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ หนึ่ง สิ่งที่คุณทำนะครับนะ มันบาปหนักมันกรรมหนา นะเอาธงชาติไทยเนี่ย ไปไปทำแบบนั้นไปเซ็ตแบบนั้น ไม่มีคนประเทศไหนไม่มีชนชาติไหน ที่จะกล้าเอาธงชาติไทย ไปเช็ดแบบนั้นไปทำ นิสัยต่ำๆแบบนั้นนะครับแม้แต่คนไทยที่เป็นเจ้าของธงชาติเอง เขายังไม่กล้าจะทำเลย นะครับธงชาติไทยเนี่ยเห็นไหม ตอนเราเรียนหนังสือธงชาติไทยมันจะนะ ดึงธงชาติไทยเคารพธงชาติไทยขึ้นไปยอดบนเสาธงชาติไทยเห็นไหม เราก็ยืนเคารพ อืมไม่นั้นเขาจะเคารพธงชาติไทยทำไม แม้แต่เดินในตะลงตลาดเนี่ยถ้าเพลงชาติไทยดังขึ้นมา เราต้องยืนตรงเคารพธงชาติ แล้ว แล้วหนุ่มเขมรเคยฟังเพลงชาติไทยไหม นะครับ อืมต้องเข้าไปฟังนะถ้าไม่รู้จัก ว่าเวรกรรมมันหนักหนาแค่ไหนนะครับและไม่ต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมไม่ฟื้นนะครับ มันจะฟื้นได้ไงครับนะ เพราะว่ากรรมมันทำงานเนาะ ต่อให้ฟื้นขึ้นมาสติจะเตือนก็ไม่เหมือนเดิมนะครับนะ บอกเลยนะว่าพฤติกรรมแบบนี้อย่าหาทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำอะไรต่างๆนะครับทำมาด้วยเหยื่อ เหื่อแหงของประชาชน นะครับนะข้าวทุกมกทุกเม็ดเนี่ย นะครับ เป็นไงครับ <coughs> พ่อแม่ออกมาจุดธูปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ทันครับนะ สุดท้ายก็ต้องนอนจมนะครับนะไม่ฟื้นเป็นเจ้าเป็นเจ้าเจ้าชายนิทราอยู่นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม อ่ะพี่ๆคิดว่ายังไงครับ นะครับ นะต้องมาดูคลิป หนุ่มเขมรคนนี้นะครับออกมาตั้งคำถามแล้วก็คลิปของเพื่อนเขานอน ไม่ฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลนะท่านผู้ชม
ជំរាបសួ
ជំរាបសួរ
របាទឥឡូវនេះអឺខ្ញុំបាទកំពុងតែនៅមន្ទីរពេទ្យ
ពេទ្យទាហានមួយរយចិតសិបប្រាំនៅទីក្រុងហូជីមីញ ប្រទេសវៀតណាមអឺណាឃីមថ្ងៃនេះគឺចូលដល់យប់ទីបីដែលណាឃីមសម្រាកនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមអាការៈណាឃីមមានការប្រែប្រួលពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃបងប្អូនអរគ្នាដោយសារតែនិយាយទៅស្ថានភាពរបស់គាត់ ហ្នឹងធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងតាំងពីយើងនៅស្រុកខ្មែរមកម៉េះដោយសារតែគាត់មានជំងឺរលាកស្រោមខួររលាកសួត
อืม โอ้ อืม
ឥឡូវនេះកម្រិតនៃការវិវត្តរបស់ជំងឺរបស់ណាឃីមត្បិតតែមានការយកចិត្តទុកដាក់ពីគ្រូពេទ្យខ្នះខ្នែងក្នុងការព្យាបាលយ៉ាងសស្រាក់សស្រាំមិនក៏ដោយប៉ុន្តែណាឃីមនៅតែស្ថិតនៅក្នុងសភាពគ្រោះថ្នាក់នៅឡើយដោយសារតែឥឡូវនេះគាត់មាន ផ្សិតនៅក្នុងខួរក្បាលអញ្ចឹងពេទ្យធ្វើការចោះយកចោះ
อืม โอ้ อืม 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 นี่แหละครับท่านผู้ชม เพื่อนสองคนของหนุ่มเขมร ที่เอาธงชาติไทยไปเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดนะเช็ดฟงเช็ดฝุ่นในบ้านนะครับ ออกมาตั้งคำถาม ทำไมเพื่อนของเขาไม่ฟื้นทำไมเพื่อนของเขาอาการสาหัสแค่เอาธงชาติไทยไปทำแบบนั้น นะครับ ไม่รู้จะเอาไปรักษาที่ประเทศไหนแล้วจะมารักษาที่ประเทศไทยก็มาไม่ได้นะครับปกตินี่ต้องมารักษาที่ประเทศไทยนะครับนะ ถ้ามารักษาที่ประเทศไทยนี่อาจจะฟื้นก็ได้ นะครับท่านผู้ชมนะ มาก็มาไม่ได้เพราะว่าตัวเองทำพฤติกรรมแย่ นะครับ ถึงแม้ด่านจะปิดแต่ตัวเองเนี่ยเอาธงชาติไทยไปทำแบบนั้นถ้ามานี่โดนจับแน่นอนโดนคนไทยจัดการแน่นอน นะครับนะ ถ้ามารักษาที่ประเทศไทยเนี่ย ฟื้นแน่นอนเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลไทยมีคุณภาพมีแพทย์หมอที่เก่ง นะครับอุปกรณ์ นะครับทันสมัยนะ แต่อยู่ในกัมพูชานะครับนะ ไม่ได้ครับไม่ฟื้นนะครับอาการนอนจมอยู่ในเตียงโรงพยาบาลกัมพูชา ก็ไปเวียดนามมาแล้วนะท่านผู้ชมไปเวียดนามมาก็ไม่ฟื้นหมอเวียดนามก็เอาไม่ได้ นะครับ อืม นี่แหละครับ กรรมมันหนา บาปมันมีบาปมันมีจริงนะบอกกีตาร์เชื่อมาโดยตลอดนะครับนะ ธงชาติเนี่ยอย่าไปหาทำนะทุกคนนะบอกกีตาร์บอกเลยอย่าไปหาทำนะครับ นะ ธงชาติแต่ละประเทศเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งระหว่างประเทศระหว่างมันไม่ใช่แค่ธงชาติเปล่าๆนะ กว่าจะได้ธงชาติมานี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ นะ พี่ๆคิดว่ายังไงครับช่วยคอมเมนต์บอกกีตาร์มาหน่อยครับ นะมันสมควรไหมครับ นะหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ สุดท้ายก็ นะครับ ก็ปล่อยไปตามกรรมนะครับรักษาไม่หายก็นะ ก็เป็นเพราะว่ากรรมตัวเองที่ได้ก่อนั่นแหละนะ